นิทานเรื่องช้างน้อยผู้มีน้ำใจ ในป่าลึกแห่งหนึ่ง มีช้างน้อยตัวหนึ่งชื่อว่า ช้างพายใจดี อาศัยอยู่กับครอบครัวในหมู่บ้านช้างอันสงบร่มเย็น ครอบครัวของช้างพายอาศัยอยู่ใกล้แม่น้ำสายใหญ่ ซึ่งเป็นแหล่งน้ำสำคัญสำหรับสัตว์ในป่าแห่งนี้ ช้างเป็นสัตว์ที่มีชีวิตผูกพันกับธรรมชาติอย่างลึกซึ้ง พวกมันใช้งวงอันแข็งแรงดื่มน้ำจากแม่น้ำ พวกมันใช้เวลาส่วนใหญ่หาอาหาร เช่นหญ้า ใบไม้ และผลไม้ในป่า ช้างน้อยเองชอบกินกล้วยมากที่สุด เพราะรสชาติหวานอร่อยและหาง่าย วันหนึ่ง ขณะที่ช้างพายกำลังเล่นน้ำกับเพื่อนๆ อยู่ที่ริมแม่น้ำ ได้ยินเสียงร้องของลิงน้อยที่กำลังติดอยู่บนต้นไม้สูง พายุเมื่อคืนก่อนทำให้กิ่งไม้หักขวางทางลิงน้อยลงมาจากต้นไม้ได้ ช้างพายไม่รอช้า รีบใช้งวงยาวของเขาค่อยๆ ช่วยดันกิ่งไม้ออกเพื่อเปิดทาง ลิงน้อยจึงสามารถปีนลงมาได้อย่างปลอดภัย ขอบใจมากนะช้างพาย ถ้าไม่ได้เธอ ฉันคงต้องอยู่บนต้นไม้ทั้งวันแน่เลย ลิงน้อยพูดด้วยความดีใจ ไม่เป็นไรเลย พวกเราต้องช่วยกันในป่าใหญ่แห่งนี้ ช้างพายตอบพร้อมรอยยิ้ม หลังจากวันนั้น ข่าวเรื่องน้ำใจของช้างพายแพร่กระจายไปทั่วป่า สัตว์ต่างๆ เริ่มมาขอความช่วยเหลือจากเขา ไม่ว่าจะเป็นกระต่ายที่ขอให้ช้างช่วยผลักต้นไม้ที่ล้มทับโพง หรือเม่นที่ของานเล็กๆ ให้ช้างพายใช้งวงดึงผลไม้ที่ติดอยู่ในรั้ว วันหนึ่ง เกิดภัยแล้งในป่า แม่น้ำที่เคยอุดมสมบูรณ์แห้งขอด สัตว์ทุกตัวพากันเดือดร้อน เพราะไม่มีน้ำดื่ม ช้างพายและครอบครัวตัดสินใจเดินทางไปยังป่าที่อยู่ห่างไกล เพื่อหาน้ำและนำกลับมาช่วยเหลือเพื่อนๆในป่าเดิม เมื่อช้างพายเดินทางกลับมา พร้อมกับน้ำที่เก็บไว้ในหลุมดินที่เขาและครอบครัวช่วยกันขุด สัตว์ทุกตัวต่างดีใจและขอบคุณช้างพาย น้ำใจของเธอทำให้พวกเรารอดพ้นจากวิกฤตครั้งนี้ ขอบคุณมากนะช้างพาย ช้างพายยิ้มกว้าง เขารู้สึกดีใจที่ได้ช่วยเหลือเพื่อนๆ และได้ตระหนักว่าความสามัคคีและน้ำใจเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกชีวิตในป่าสามารถอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข จากนั้นเป็นต้นมาช้างพายและสัตว์ในป่าต่างช่วยกันดูแลป่าและธรรมชาติ เพื่อให้ป่าแห่งนี้เป็นบ้านที่อบอุ่นสำหรับทุกชีวิตตลอดไป คติสอนใจ น้ำใจและความสามัคคีช่วยให้เราเอาชนะอุปสรรคได้เสมอ ไม่ว่าจะยากเย็นแค่ไหนก็ตาม
แล้วเพื่อนๆทุกคนอย่าลืมกด subscribe ให้หนูด้วย